สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูทุเรียนหลังจากฝนตกว่าร่วงหรือเปล่าครับ ส่วนใหญ่ทุเรียนถ้าใบไม่สมบูรณ์ครับหรือว่าแตกยอดอ่อนแบบนี้ ที่กำลังแตกยอดอ่อน ถ้าลูกขยายไม่ทันแบบนี้ ลูกเท่าไข่ไก่ นี่ก็จะร่วงแล้วนะครับ ก็จะร่วงแล้วนะครับ เนี่ยเด็ดออกเลย มันจะร่วงเร็วมาก เลี้ยงไม่ไหวก็จะเหลืออยู่2ลูก กิ่งนี้ไม่มีลูกใหญ่เลยนะครับกิ่งสมบูรณ์ก็จะอยู่2ลูก ส่วนใหญ่ถ้าฝนตกมาหนักๆเกิน หรือว่าแตกยอดประมาณ 80% ก็มีสิทธิ์ร่วง ต้นนี้ก็มี2ชุดครับชุดที่จะสุกแล้วครับ ลูกใหญ่ ลูกนี้ลูกใหญ่ ข้างบนอีกครับ น่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งก็สุกแล้วนะครับ ลูกใหญ่มากครับ เป็นพวงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นก่อนว่าเป็นยังไง เพราะว่าปีนี้ทุเรียนออกดอกเยอะก็จริงอยู่ครับแต่ว่าไม่ค่อยติดลูก อากาศร้อน เริ่มสุกแล้วนะครับชุดแรก หนอนก็มีเยอะ ผมไม่ได้ฉีดยามีทั้ง2ชุด ชุดนี้ ปลอดสารพิษหมดครับ เนี่ยถ้าแตกยอดออกแบบนี้แล้วคือถ้ามีลูกเล็กๆก็จะร่วงเหมือนกันต้องเด็ดออก แต่งกิ่งบ้าง หลังจากฝนตกมาเมื่อวานหนักผมก็ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยว่าทุเรียนจะร่วงไหม ยังไม่ร่วงครับลูกใหญ่ถ้าร่วงคือสุกเลยครับ ทุเรียนถ้าจะสุก ดูที่ หัวขั้วจะบวม ขั้วจะบวมแบบนี่ก็เริ่มบวมแล้วเริ่มสากแล้วนะครับ ก็น่าเริ่มเป็นลายก็อีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็สุก ก็จะเก็บ ถ้าร่วงแล้วไม่อร่อยนะครับ ถ้าร่วงแล้วมันจะ เละถ้าโดนฝน วันนี้ผมก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ ว่า ทุเรียนหลังจากฝนตกหนักผ่านไปร่วงไหม ลูกเล็กอาจจะร่วงครับ ขยายไม่ทัน ลูกใหญ่ไม่ร่วง ก็ยังไม่สุกครับชุดแรก ก็ลมพายุมาก็หักไปหลายต้นครับ ก็น่าเสียดาย ต้นนี้สูงเลยครับ ต้นนี้ก็ยังไม่มีลูกครับ เพิ่งปลูกได้2 ปีครับต้นเนี้ย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีครับ